ไล่ไม่ต้องไปไล่ตัวปืนฝั่งเขาเน้นเน้นไฟก่อนเน้นยิงตัวชุบ
มึงว่าจะมีเสียงมึงฟังกู มึงฟังฟังกู ตาม ตาย
กินยากันตลอดเวลาทุกคนเลยนะ
อย่างฮาโอ้ยโคตรฮา
เอาใส่ช่องไว้เลยไหมเอาใส่ช่องไว้เลยเพื่อน
ส่วนมีด
หาจริงเพื่อนโคตรหา
ไม่ต้องกินสักคนเลยเดี๋ยวกูเซตเองว่าใครจะกินใครจะต้อง
น้ำเงินคืน น้ำเงินคืน
ไม่ต้องกิน
น้ำเงินคืน น้ำเงินคืน
เลือกเลยไอเทลมึงเลือกเลย
เลือกเลยเทลเดี๋ยวมัน
กูกูกู
อ๋อโทษทีครับ
กีฬาสอง
ไอ้คอป ไอ้บัวลอย
คอบ้าคอบ้าสาม
บัวลอยสี่
ไอ้บัวลอยสี่
ไอ้โคนอส
โคนอสห้า
ไฮไลท์เฮ้ยมันเยอะไปเปล่าวะ
ต้อนรับด้วยความอบอุ่น
มัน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 สั่งตอนบอกว่าให้แดกไอเทลจะพูดว่าให้แดกยา
บ้านหรือเปล่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับผู้ชมครับซึ่งที่
เอานี้วอลพื้นเหรอวะ
คู่เนี่ยเจ้าบ้านอย่าง smd เจอกับเบอร์ลินนะครับกดไป โอ้โหยู่นะฮะร้อยยี่สิบสี่ต่อหนึ่งครับผมส่วนคู่หกสิบหกครับกับทางของ ไรรักนะฮะก็เปิดบ้านชนะหกสิบหกไปเท่ากับว่าเจ้าบ้านเนี่ยชนะสองแล้วเหลืออีกสองคู่มาดูว่า Familie City วันนี้จะต้อนรับ เอ ที เค ได้ดีขนาดไหนครับ
เอ้าเหรอไปวอลพื้นแล้วเหรอ
ครับก็นี่นะครับผมคือทั้งหมดของ line up ของทีม เอ ที เค ในวันนี้ฮะ
ลม
ไม่น่าจะพลาด
ลม
หรือว่าพี่
ตาย
คิวระและ
เอามันไป
ผมนี่ก็จะเป็น
เอามันไป
อย่างโง่นะไอ้สัตว์มึงฟังดีๆนะอย่างโง่นะเพื่อน
เรามาดูในส่วนของ
เอามันไป
เออเวท
ไปดูกันไปเนี่ยครับทุกคนครับ
ไปเลย
สวย
อีกหนึ่งนาทีนี่ตีนะแล้ววันนี้คู่ชก
เดี๋ยวเอาอันนี้จุดเริ่มต้นของดราม่านะเดี๋ยวเราดูเลย เดี๋ยวแม่งมีอ่ะดราม่า
ไอ้เครื่องจักรมันสั่งให้แม่งก้มชุบให้หมดเลยบอกไอ้เหี้ยเวทตายเหี้ยเวทตายชุบดิชุบดิ
โอ้ยขอบคุณท่ากิฟต์ซับพี่บอลวลินนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณนะ
เพื่อน
ไม่มีอะไรเยอะแล้วหลังจากเฟดกลืนอ่ะเฟดกลืนแล้วปืนเราเริ่มจับปืนตายเลยแค่นั้นแหละไม่จำเป็นต้องไล่
คุณหว่าวนะ
ครับ
น่าสนใจครับ
อืมอ่ะนะครับผม
มันตาย
ครับ All Star Arena ครับมากไปแล้ว
มาแล้ว
พันคนครับตอนนี้ฮะโอ้โหนี่เพิ่ง stream ไปสิบเอ็ดนาทีนะ
โอ้โหสวัสดีห้าพันคนด้วยนะครับผมตรงนี้ครับ
โอ้โหนี่ยังไม่รวมกับช่องอื่นนะครับผมที่กำลัง stream อยู่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลุงแม็กเองหรืออ่าช่องของพี่เซไฮหรืออูหลายๆช่องนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้คุณผู้ชมเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาดูกันมากเพราะว่าเป็นคู่ประ
ตาย
นะคู่วิกฤตการณ์ครับและเชื่อว่าวันนี้ครับจะเป็นใครระหว่าง ชักนมครับจะมาตบ เจ เค ถึงบ้านนะครับผมหรือจะเป็น เจ เค ครับที่ส่งนะครับผมหรือว่าถีบส่งเนี่ยนะทางด้านของลักกี้เนี่ยกลับบ้านเกิดของเขาไปนะวันนี้ต้องมาดูครับ
เอาละครับเข้าสู่เกมกันดีกว่าครับผู้ชมครับณตอนนี้ครับผม
มาแล้วอ้าวอะไรเอามาแล้วมาแล้วไปแล้ว
แล้วแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ยังยืนประชุมกันอยู่เลยเนี่ยไอ้สัตว์ยังไงเนี่ยเฮ้ยมันพร้อมไหมเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วเนี่ย
นะครับผมนั่น
เฮ้ยมันยังไงเนี่ย
ครับหลังจากนี้เป็นต้นไป
เฮ้ย
นะครับผม
น้อง
ตั้งแต่เวลาสอง
เฮ้ย
ทุ่มสิบห้า
มันไม่ใช่เวลามาประชุมแล้ว
เราจะไม่เบน
น้องน้องชาย
แบ็คแบ็ค
เฮ้ย help me
แม่ทัพจีนนะครับ
listen to me please เฮ้ย
แม่ทัพจีนแผ่นดินใหญ่นี่คือฉายาเขานะฮะสำหรับเทลนะฮะแล้วปลุกใจเพื่อนโดยการล้อมเป็นวงกลมครับสำหรับทางของเราเรียกว่า เอ ที เค นะคุณเบาเนาะ
ครับผม
มันมาแล้วเนี่ย
ลักกี้ดีอ่ะ
เรียกง่ายก็ลักกี้ เอ ที เค เรียกได้เหมือนกันเข้าใจเหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
สี่ใครถือรถสี่อยู่บ้างวะ
อ่ะเดี๋ยวเรามารอฟังในทีมลักกี้สักนิดนึงแล้วกันพี่โรเบิร์ตครับ
โอ้งอม
ครับ
เชิญครับ
ไอ้น็อตบอกเบอร์ทุกคนจดเบอร์ไอ้น็อตให้หมด
อืม
นี่ครับ
มา
เป็นการเตรียมพร้อมนะครับผมของทีมอย่าง เอ ที เค
กูว่าถ้าโดนเปิดตรงนี้นี่ฮาจัดเลยเนี่ย
กากเลยอ่ะ
สี่เก้าสอง
ใครออกคุกหรือ
แต่เมื่อกี้จากที่เราเห็นเนี่ย
ตาม
เราเห็น
ให้น็อตนะ
ความมืดสีดำกำลังขยับมานะคุณเวา
อืม
เราเห็นที่สามช่อเมื่อกี้แวบๆหนึ่งเนี่ย
ครับ
มีภัยร้ายกำลังมานะครับ และตอนนี้คือเขาเริ่มแล้วนะถ้าลักกี้ไม่ขยับเนี่ย
โดนนะ
โดนนะครับ เราเห็นแวบๆเมื่อกี้นี้นะครับผู้ชมฮะ
ช้าอยู่
เดี๋ยวขอดูครับผม
สองสี่
ว่าเกิดอะไรขึ้นครับมีภัยอะไรกำลังมาหาพวกเขาหรือเปล่าครับ
ครับ
ณตอนนี้
อ้าวเดี๋ยวพาไปดูสักนิดนึงครับ
ครับ
เจ เค อยู่ตรงไหนฮะ เจ เค
พูดอะไรอีกไหม
มาแล้ว
กดเอ็กซ์แล้วก็อันสุดท้ายอ่ะ
โอ้โหไหนขอดู เอ ที เค นิดนึงฮะไอ้ขอขอแพ้ขอดู เจ เค นิดนึงฮะ
ซ้อมกันมาเยอะเว้ยเราเรามาที่นี่เรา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 มั่นใจทุกคนมั่นใจอยู่แล้วเชื่อใจ
เอาละครับผมนะครับปลุกใจสู้ไม่สู้ครับ แอ แอล เค ครับผมเตรียมตัวตั้งรับและขึ้นรถเรียบร้อยครับ ตอนนี้เหตุการณ์เกิดที่เมืองบนครับไม่ทราบว่า
มาแล้วมาแล้วไอ้พวกเก่งๆนี่มันไม่ค่อยเปิดเสียงเกมเยอะใช่ปะ
ไม่รู้เหมือน
กูไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมมาเลยว่ะ
จังหวะเปิดไฟอ่ะชนไม่ต้องกี่คัน
อ่าสักครู่หนึ่งนะ
ครับ
เหมือนจะมีดีเลย์นิดนึงนะตรงนี้นะครับต้องบอกว่ารายการของเราเป็นรายการรูปแบบแมนนวลนะครับผมเนาะ
แมนนวล
อ่าจะต้องใจเย็นนิดนึงนะ
โอ้โหมามืดเลยนะทีนี้
มามืดอ่ะ
อืมอ่าแล้วนี่ครับดูเหมือนเมืองแฟมครับคุณผู้ชมครับจะเริ่มก้าวเท้ามาสู่อุโมงค์เมืองบนนะครับผมพี่ระบบตรงกับผมไหมครับพี่
ระบบระบบนี่คือระบบระบบหรือเปล่าครับ
ตอนนี้จอดอยู่
เรียบร้อย
หน้าร้านดินเนอร์
หน้าร้านดินเนอร์ เอ๊ะอันนี้ ร้านปั๊มน้ำมันไหม
ใช่ครับใช่
อ่าแถวร้านดินเนอร์อ่าจอดอยู่ครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยว่า อุ้ย มันคือประเด็นนะพี่โรเบิร์ตคือวันนี้นี่ไม่ได้มีแค่คนไทยนะวันนี้ที่มารับชมนะเห็นเขาบอกว่า
啊什么
ภาษาจีนด้วย
ไม่ชาลีชา
จีนกับเกาหลีมา
มาชิลาตุกะเลยอ่ะเชี่ยว่าเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ได้ข่าวว่าคุณภาคภาคได้นี่
เฉียงจ้อ
พูดจริงเจ๋ออ่ะ
อย่าพูดจริงอย่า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 เฟีย ไหลห้องแฟ
哇这不这个这个
วันนี้แฟ
这个这个
กับไอ้หยา ไอ้เอทีเค
ผมว่ากับภาษาไทยครับ
อ่ะเผื่อไว้ด้วยนะครับเมื่อกี้ก็เผื่อไว้นะครับผม
ครับผม
หมาเลยไอ้กูดูมวยเวทดีกว่า
อย่างเกาหลีนี่พอได้ไหมฮะ
เกาหลีเหรอครับ
ครับ
ลั่นสมิกาเดี๋ยวเอาแต่
แต่เขาไม่ได้อยู่ใน
แต่ยังไง
ปืนออกมาเส้นดินปืนออกมาเส้นดิน
แต่ยังไง
เฮ้ยดูมวย
เจอหน้ากันแล้ว
พร้อมด้านเนี้ยเขาพร้อมแป๊บนึงรอปืนก่อน ข้างหลังขยับขึ้นมาแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชนมันพร้อมนะตอนเนี้ย อันนี้คือมันพร้อมนะเว้ย ปืนเราพร้อมนะ
เดี๋ยวเพื่อนเราเข้ามาเดี๋ยวเพื่อนเราเข้ามา
ไปได้เลยไปได้เลย
โอเคโอเคขอขอแถวนึงชนหน่อย
ไม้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 ขึ้นมา
บอลเลอร์ดันให้บอลเลอร์ดันให้
มาค่อยไปชนชน
มาแล้วเพื่อน
นิดเดียว
ไหวไหวเบ้ต้องทำให้เรามานะต้องทำให้เรามานะ
นัวอย่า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 นัว
เอาหลบปืนยิงมันลงรถเยอะๆหน่อยดิ
สวยสวยตัวมันทิ้งเราไว้เออสวยสวยเรามันลงไปแล้ว ถอยมา
ด้วยนะชุบด้วยนะ
ก่อนที่วันนี้
กดแล้วกดแล้ว
ปืนพร้อมนะ
ไปแดกเหล้า
มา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 
มึงอย่าไปกลัวมันนะมึงอย่าไปกลัวมันนะไม่มีอะไร
มีอะไรกัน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 
เฮ้ยจะล้มเยอะจัดเลย อะไรอ่ะเอ้ยโดนคืนนะเนี่ย โดนแล้วเนี่ยเอาโดนแล้วเนี่ยเอาโดนแล้วเนี่ย อุ้ยโดนเรียบร้อยโดนโดนโดน
เหมือนกลางฮาคีแล้วครับหรือเปล่าเป็นอาณาเขตอะไรนะฮะตรงนี้ครับผมมองไม่ให้ตำรวจเข้ามาครับผมแล้วตอนนี้บวกกันยับยับบวกกันยับตรงกลางครับผมไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วครับผมแล้วบัมกันสุดเลยฮะโอ้
โด
นแล้วเสียงมาแล้วครับคุณผู้ชมครับแม่ถ้าเป็นไปได้นี่ขอปิดชื่อได้ไหมฮะไม่ลายตาเหลือเกิน ทั้งเสียงคอฟงคอไฟแล้วตอนนี้ภาพโดยรวมเหมือนจะเป็นทางด้านของแฟมิเลียที่ยืนเยอะกว่าลักกี้ครับพี่โรเบิร์ตครับ
เลยครับช็อตนี้ โอ้ยังมีเยอะโอ้
ลักกี้เยอะจัดเลยดูดิ
จัด
รัวมาก
รัวมากแล้วตอนนี้ LK เหมือนจะคืนหรือเปล่าไม่รู้ว่าแฟมหรือเปล่ายังไงยังไงแต่ตอนฟรีจากไฟลั่นมากเลยเพราะถ้าแทงไปตรงนี้ต้องออกมาก่อนครับผมเอาละฮะโอ้แล้วดูจัดจะปิดตัวชุบได้หรือเปล่าโอ้โหตอนนี้เสียงดังมากเลยครับผู้ชมครับ
ครับ มาดูครับโอ้โหแล้วมีการบัฟเป็นอะไรของมึงครับโอ้โห นี่ครับอย่างสกายนี่ก็พยายามชุบเพื่อนอยู่ฮะต่างคนต่างชุบเหมือนกันครับตอนนี้ต่างคนต่างตีเหมือนกันดูกันว่าวันนี้ใครจะส่งใครกลับบ้านครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมเดี๋ยวไปว่ามันเยอะไปแฟมเริ่มหายไปครับจางๆแล้วครับตรงนี้พยายามชุบอยู่ครับผมทาง Familie City ครับแต่ทางลักกี้ก็เหลือเยอะเหมือนกันดูปีนไปปีนมาปีนไปปีนมาลักกี้
มันลีขึ้นมาจบนะถ้ามันลีขึ้นมาได้จบนะ
เยอะมากขาดคนชุบหรือเปล่าตอนนี้พยายามชุบอยู่ครับซึ่งสกายแต่เสียงลักกี้นี่ดังลั่นเลยครับผู้ชมครับผมพยายามอยู่ครับแต่ลักกี้ก็ลีอยู่เหมือนกันครับ
อืม นี่ครับแล้วภาพโดยรวมตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นแฟมิเลียครับที่ยืนน้อยกว่าธนาคาร
ถ้าลีตรงกลางได้กลับมา
หรือยังไงหรือจะเป็นการ ชุบเพื่อนมาหรือเปล่าโดยรวมตอนนี้นี่เอ้าไปมาเหมือนจะเป็นเจ เจเคหรือเปล่าที่เยอะกว่าเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยถ้ามันเยอะจังวะ
เฮ้ยมันยืนเยอะเกินโอเคอะ
ตอนนี้จะลักกี้รีเพื่อนครับลักกี้รีเพื่อนมาแล้วคุณไปมารถของลักกี้ยังอยู่ครับแฟนตอนนี้ครับผมทันลีตรงกลางไม่ได้ครับสวยจัดเลย
เฮ้ยมันเกิดเกิดเยอะเกิดเยอะเกิดเยอะต่างฝ่ายต่างเกิดอะใครพลาดก็โดนอะเรียบร้อยโดน
ครับผมแต่แฟนมาเริ่มกลับมาแล้วเหมือนกันแต่ลักกี้
ลักกี้ลักกี้ไหวแล้วลักกี้ไหวแล้ว
ถ้าคู่กลางกลับมาได้นี่บอกเลยว่ามันแน่นอน
ลักกี้ไหวแล้ว
แล้วทางนี้ทางด้านของ เอ ที เค ก็พยายามอนิเมะฝั่งตรงข้ามอยู่ครับคุณผู้ชมครับแล้วชุบอย่างนั้นมันจะไม่เหลืออะไร cancel อนิเมะไปเก็บไปอีกหนึ่งคิวของ เอ ที เค โอ้โห เอาละครับลุงแม็กก็พยายามบอกเพื่อนให้คอยชุบอยู่ตลอดเวลาครับเนี่ย
แต่ต้องปิดให้หมดนะต้องปิดให้ได้นะ
สาย damage แล้วดูตอนนี้ภาพโดยรวมเหมือนจะเป็น เอ ที เค ก็ได้ยืน
ถ้าปิดไม่ได้ก็ถ้าลีกลับมาก็จบนะถ้าลีกลับมาก็จบกัน
ต้องรีอย่างเดียวครับผมและรีไม่ได้ในงานเข้า เอ ที เค ตอนนี้ครับถือมีดมาแล้วต้องดูครับว่าปืนยังไงแต่ขอบวงมาเหมือนกันโอ้โหตรงนี้ตัวตัวแล้วตัวตัว เอา เอาละครับ
เออแอดมินปวดหัวครับบอกมาไกลๆหน่อยฮะหูจะแตก
ใช่ครับแต่ดูภาพรวมนี่เหมือนว่า LK นี่เยอะกว่านะครับผมโอ้แฟมนี่ไปเสียไฟตรงกลางเยอะมากเลยครับผมและเหมือนจะรีไม่ได้พอกลืนไปเนี่ยครับผมอาจจะเป็นอุ้ยแต่แฟมก็เหมือนจะเริ่มกลับมาได้เรื่อยๆหรือเปล่าต้องอีกนิดครับแต่ลักกี้ก็เยอะเหมือนกันครับผู้ชมครับขวาเนี่ยตรงขวาเนี่ยลักกี้เต็มเลย
ครับผมนี่ฮะดูจากกลางไฟนี่ภาพโดยรวมจะเป็นทางด้านของ เอ ที เค ครับที่คอยกลืนทางด้านของ เจ เค มามากพอสมควรครับแต่อย่าลืมครับพี่โรเบิร์ตว่าแฟมิเลียนี่ยังมีรถที่ยิงฟรีอยู่ครับสังเกตแท็กสีแดงฮะ
ใช่ครับตอนนี้
จะมีแท็กจากบนหลังคาเนี่ยนะอีกหลังหนึ่ง
แต่
นะครับผมนี่ยังคอยยิง Familie ที่พยายามคอยชุบอยู่เรื่อยๆฮะสังเกตจากขวามือฮะผู้ชมครับบนตึกนี่จะมีมือปืนคอยยิงอยู่ตลอดเวลาครับผมอย่าง เจ เค ครับโอ้โหแล้วเสียงลั่นเหลือเกิน
ใช่ครับผมกลืนแล้วครับลักกี้ครับวงจากตาครับตอนนี้เหมือนจะอยู่เยอะกว่าครับถ้าลีกลับมาไม่ได้เนี่ยลำบากแน่นอนครับแต่
โอ้โห แล้วยังไงฮะตีกันจนภาพค้างไปแล้วฮะ แม่เจ้า แม่เจ้า โอ้โหเสียง ตีจนแตก ผมเข้าใจความหมายแล้วครับ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ซอมบี้อ่ะไอ้เพื่อนซอมบี้
เฮ้ยเจอไอ้ควายไปเลยเลยไอ้เหี้ยเจอ
อุ้ย
โอ้ยไปโดนเพื่อนตีไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเจอไปไหน
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหแล้วเสียงลั่นจากครับไอ้อาร์สตาร์บอย
เรียบร้อยคืนแล้วคืนแล้วคืนแล้ว
จะคืนกำลังจะคืนเลยอีกสองสามคนครับผม เอ ที เค ตอนนี้คืนกินป่าไม้ตีไปวัดกันอยู่ครับผมจะโดนลงไปครับสำหรับของไซไฮแล้วยังไงยังไงจะกลับได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ยากมากครับกับ familie city อาจจะเป็นคู่แรกที่โดนที่โดน
เยอะไปว่ะต้นเกมอ่ะเพื่อน
ใช่
เป๋แบบเยอะจัดเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
หมดแล้วเรียบร้อยแล้วกลับมาไม่ได้แล้ว
ใครตายมึงเล่นศพใครตายมึงเล่นศพเหรอใครกูบอกเลยไม่ไหวไอ้กระจอก ใครตายเล่นศพดี
ไม่ตาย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 
เจอมาเจอมา
บอกเลยแท็กวันมังสองก็บอกล้อเขียวแท็กแท็กล้อเขียวแท็กล้อเขียวนะทางปั๊มทางปั๊มพี่แท็กล้อเขียวคันนึงเมื่อกี้
พี่กลับไปดิพี่กลับไป
เออมันยิงฟรีมันยิงฟรีไหม
เอาปืนบนหลังคาดิ
ร้อย
ร้อย โอ้โหรู้หลังเลย
โอ้หมดว่ะหมดว่ะ หมดว่ะ แล้วไม่แล้วมันโดนไฟได้แล้วมันกลับมายากนะเว้ยกูบอกให้
ยาก
เล่นแค่ลีเดียวกลับมายากมากเลยนะเว้ย
ไปยังไงวะ
มันเกิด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 
ร้อย
ตัวเป็นเหี้ยตัวมันอะไรตัวมันอะไรไอ้ควาย
ต้องหารถไปก่อนแป๊บนึงนะ
ฟังกูบอกเพื่อนเข้าวอบอกเพื่อนเข้าวอ
เอ้ยมึงฟังกูเขาชุบหลังกำแพงหลังกำแพง
บอกเพื่อนเข้าวอเร็วๆบอกเพื่อนเข้าวอขวาฝั่งขวาตรงโตเลยเพื่อน
หลังกำแพงหลังกำแพงหลังกำแพง
ตรงโตเลย
มันไปไหนแล้วมันไปไหนวะ
ไฟแรกเปิดดีไหมโอเคอะ
เออใช่
เปิดแบบเปิดตายแบบเปิดตายเลยอะ
มันหนีแล้ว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 เอ้ย
เฮ้ยมันชุบอยู่หลังบ้านอ่ะตัวนึงอ่ะ
รีบปิดรีบปิดให้หมดรีบปิดให้หมด
กูชนรถมันลงน้ำตัวหลุดตัวนึงตัวหลุดตัวนึงตรงชายหาดเก้า
ไอ้นาวอยู่ไหนนาวนาว นาวขึ้นรถนาวนาว
เฮ้ยหน้าปั๊มหน้าปั๊มหน้าปั๊มอีกตัวนึง
จับปืนหน่อยจับปืนหน่อย
เฮ้ยไอ้เสียงไอเทลเอ้ยดูเสียงไอเทลดิ
ได้มาตัวนึงแต่พี่ไล่คันนึง
เออ
ฟังกูปืนปืนไล่จับหน่อยมันจะหนีขึ้นรถฟังกูฟังกูไล่จับหน่อยไล่จับหน่อยมันจะหนีขึ้นรถแล้ว
มัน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 ทำยังไงวะกลับที่นั่งอ่ะเพื่อน
โอเคโอเค
ไม้อยู่ไหนอ่ะ
ไปจับปืนมาหน่อยจับปืนมาหน่อย
หน้าแดงหน้าแดงตัวนี้หน้าแดงหน้าแดงเฮ้ยเข้าวอดิเข้าวอดิเข้าวอดิ
ได้เขาวอด้วย
นอนนอนตายเลยคอนเสิร์ตอะนอนตายเลย
พอเพื่อนพอแล้วพอแล้ว
กลับมาโดนเหมือนเดิมไม่เยี่ยโง่ไอ้ควาย
เอาไปเอารถมา
เพื่อนหรอเปล่าคอวอคอวอคอวอ
หน้าปั๊มสติหน่อยสติหน่อย
ไปจับปืนหน่อยจับปืนหน่อยเพื่อนจับปืนหน่อย
หน้าปั๊มหน้าปั๊มเออตรงนี้ตรงนี้ใครอ่ะเอาแบนเดไอ้เหี้ยชนชนชนไอ้สัส